สวัสดีค่ะพบพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับสาวโบโบแฟมิลี่นะคะ หรือว่าหาไทยทิพย์ท่องเที่ยวนะคะมื้อนี้มากินมาม่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ เป็นสาวจีนก่อนมื้อนี้ สาวเกาหลีก่อน กินมาม่าพี่น้อง เมนูง่ายๆแต่อร่อย ปรุงกัน มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ใส่น้ำตาลก่อน อืมหอนๆบรรยากาศฝนตกริน ต้มอัน มาม่าหอนๆ ใส่เครื่องลงไปให้ท่านผู้ชมดูเลยนะคะ ต้มยำ มาม่าต้มยำน้ำข้น มาม่ารสต้มยำน้ำข้นนะคะ มาเด้อค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ โคเลโคเลก่อนนะคะ ต้มใส่ไข่ใส่ เนื้อพี่น้อง เนื้องัวเหลือจากจ้ำจุนะคะ พี่น้อง นะกินอย่างเดียวบรรยากาศดี มาพี่น้อง แซ่บ ชิมเบิ่งน้ำก่อนเนาะ อื้อหือ แซ่บข้น เปรี้ยวหวาน อืม อืม นุ่ม แซ่บ ฮ้อนฮ้อน ลวกลิ้นลวกปาก โอ้ยแซ่บเด้พี่น้อง มาเด้อจ้ากินนำกันเด้อ คิดหยังบ่ออกก็ต้มมาม่าเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ อืม อืม แซ่บแซ่บ มาเด้อพี่น้องมาเด้อคิดหยังบ่ออกบอกหยังบ่ถูกก็ต้มมาม่า คิดบ่ออกว่าสิกินหยังก็ต้มมาม่าแซ่บพี่น้องแซ่บ โอ้ย ข้นแรงพี่น้องน้ำ พี่น้องเบิ่งคักคัก ข้นข้นบ่แม่นน้ำยากะทิ น้ำต้มมาม่าเดะนี่ อืม อารมณ์เหมือนกินก๋วยเตี๋ยว อารมณ์เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเลย ต้มมาม่าใส่เนื้อวัว นี่ตอนไข่พี่น้อง โอ้ยแซ่บ มีแห้งพร้อม ส่วนร้อนๆ <laughs> ฝงใส่ตา บ๊ายบาย